Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้าแล้วก็แฟนเก่าเนาะ ใครที่อยากผูกจิตผูกรักอยากปรึกษาอยากบูชาเครื่องรางนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอดบาบี้ชิสานะคะ วันนี้เรามาไวไปไวนะ The Sun เด็ก Knight of เหรียญ Knight of เหรียญ เด็กถือเหรียญ The Moon สามถ้วยนะคะ Queen of Cups เจ็ดดาบ ว้าว คนคนนี้นะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณ มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดี ได้รับการเซอร์ไพรส์จากเขา High Priestess นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้พูดคุยกับเขา The Sun Oh my god ก่อนหน้านี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีเรื่องราวในเรื่องของการโกหก ปิดบัง ซ่อนเร้น ทำไม่ดี หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ การไม่พูดความจริง อะไรใดๆนะคะ ณ วันนี้บี้มองว่าตัวคนคนนี้เขามีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ The Sun ขึ้นมาสองใบ อะไรที่เคยทะเลาะกัน อะไรที่เคยบาดหมางทำให้เสียใจนะคะ เกิดเป็นเวรกรรมซึ่งกันและกันนะ เขาได้รับเวรกรรมตรงนั้นแล้วนะคะ ในสิ่งที่เขาได้ทำลับหลัง การที่เขามีตัวเลือกอื่น การที่เขาไม่ให้ความชัดเจน หรือการที่เขานำคนอื่นบุคคลที่สามเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เขาได้รับรู้แล้วนะ แล้วเขาก็อยากจะกลับมาขอโอกาส อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ความเจ็บปวดทำให้เขาเติบโต ทำให้เขาได้รู้ว่าอะไรคืออะไรนะคะ ณ วันนี้ อืม ไพ่ The Hermit เขามีความเก็บตัวสูง เขามีความเก็บไปคิด เขามีความเงียบค่อนข้างสูง ค่อนข้างมากนะคะ ไม่บอก ไม่กล่าว ไม่พูด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ เพราะเขาขอเวลาส่วนตัวกลับไปคิดวิเคราะห์พิจารณานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ณ วันนี้เขาได้ตกตะกอน เขาได้ไตร่ตรองมาแล้วนะคะ ว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ The Sun ขึ้นมาสองใบเลย อะไรที่เคยผิดพลาด อะไรที่เคยทำให้เจ็บปวดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเวรกงเวรกรรมทั้งหลาย มันได้ส่งผลต่อเขาแล้วนะคะ The Fool เขา เขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาได้เดินทางค้นหาตัวเอง เขาได้เรียนรู้ เขาได้เหมือนไปเผชิญโลกกว้าง ไปเผชิญกับความรัก ไปพบเจอผู้คนนะคะ มามากมายมากมากพอ มากเพียงพอแล้ว ณ วันนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับเขาไม่ได้อยากที่จะเผชิญอะไรอีกแล้วนะคะ เขารู้สึกว่ามันเพียงพอแล้วแหละ ในการที่เขาได้เผชิญกับสิ่งต่างๆ ที่เหมือนแบบไปคบหาดูใจกับคนอื่นหรืออะไรต่างๆอะค่ะ มามากเพียงพอแล้ว จนวันเนี้ยเขาได้เข้าใจและเรียนรู้นะคะว่า เออ การที่จะมีใครสักคนหนึ่งจริงๆ ที่เป็นตัวจริงนะคะ เป็นแม่ของลูก เป็นคนที่จริงจังในความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีบททดสอบนะคะ ความไม่ซื่อสัตย์ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นนะ ในพฤติกรรมที่มีคนอื่น พฤติกรรมที่นอกใจ พฤติกรรมที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ หลังจากนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไว้ใจได้ ให้มันดีขึ้น ให้คุณได้รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นแบบเดิมแล้ว ก่อนหน้านี้จะต้องมีพฤติกรรมในเรื่องของการคบซ้อน ความเจ้าชู้ ความไม่จริงจังในความสัมพันธ์นะคะ ณ ตอนนี้ วี่ว่าเขารู้แล้วแหละว่าใครคือ The Empress หรือว่าใครคือตัวจริงของเขา ใครคือคนที่เขาอยากมีลูกด้วย อยากลงเอยด้วย อยากจบความสัมพันธ์ด้วยนะคะ จบความสัมพันธ์นะที่นี้ก็คือหยุดที่คนคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกกลัวนะ กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะมาขอโอกาสคุณนะ เขากำลังตัดสินใจอยู่นะคะ เขายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจแบบเด็ดขาดจริงจัง เขาก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกัน กลัวคุณปฏิเสธเขา กลัวคุณจะไม่รักเขาแล้วนะคะ กลัวคุณจะแบบไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้าถ้วยเขาเสียดายคุณมากนะคะ คือมันมีตัวเลือกเข้ามาแหละในชีวิตของเขาเยอะแยะเลยนะคะ คนนั้นคนนี้ นั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แต่คือคนที่ผ่านมามันไม่ได้แตะไปถึงหัวใจของเขา มันเป็นแค่เหมือน คนที่เข้ามาชั่วคราว คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันแบบมันชัดเจนไม่ได้ คนที่เข้ามาเพื่อ ให้เขาได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ถามว่าคนที่เขาแบบจริงจังอยากลงเอยด้วยอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาอยาก ไปต่อมันคือคุณเท่านั้น the one and only แค่คุณคนเดียวเท่านั้น นะคะ ก็ถึงบอกว่าบี้บอกเลยว่าเขาน่าจะผ่าน อะไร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 มาเยอะมากๆ จริงๆ ผ่านคนนั้นคนนี้ผ่านแบบ มาเยอะมากจริงๆอะ จนได้วันนี้ได้เข้าใจแบบไม่ว่าเขาจะไปคบกับใครหรือว่าเปิดใจให้ใครมันก็ยังลืมคุณไม่ได้เลยนะคะ คุณก็คือคนที่เขาแบบ ยังนึกถึงอยู่เสมอจนสุดท้ายอะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดตัวเองอะ ที่เขาไม่สามารถที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้เลย อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูกันนะคะ วันนี้เขากำลังตัดสินใจแล้วนะ แปดดาบนะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะ เขารู้ตัวแล้วแหละว่าเขายังไงก็ เอาคุณออกจากหัวหรือว่าลืมคุณไม่ได้อยู่ดีนะคะ The Fool King of Pentacles บี้ว่านะ เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ เขาจะมาจีบคุณแล้วก็จะมาทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ คนคนนี้กลัวการล้มเหลว กลัวโดนปฏิเสธนะคะ ณ ตอนนี้เขาอาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะมาง้อคุณยังไงดี เพราะความสัมพันธ์นี้มันก็ บาดหมางกันไปแล้ว ทะเลาะกันไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ The Tower พังไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่ไม่เชื่อว่าเขาได้เรียนรู้หัวใจตัวเองแล้วเขาก็ได้รู้ว่าคู่ของเขาคือใคร นั่นก็คือคุณ เขากลับมาแน่นอน แต่ว่าให้เวลาเขาหน่อยนะ เพราะเขากลัว เขากลัวคุณปฏิเสธเขาจริงๆนะคะ ตอนนี้เขามั่นใจแล้วแหละ ว่าเจ้าของหัวใจของเขาคือคุณแน่ๆนะคะ แล้วคนอื่นๆที่เขาไปเลือกหรือว่าที่เขาไปดิวด้วยล่ะ มันจะเป็นยังไง อ่ะ มันมีเยอะแยะมากเลยค่ะ หลังจากที่เขาเลิกกับคุณไป เขาไปดิวกับคนเยอะแยะ เขาจะเอาตีตัวออกห่างจากคนเหล่านั้นนะคะ เขารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่อ่ะ อืม นะคะ เขาไม่ได้สนใจคนเหล่านั้นแล้วนะ อืม เขาให้ความชัดเจนกับคนเหล่านั้นไม่ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วคนที่เขาอยากลงเอยอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวด้วยคือคุณเท่านั้น Two of Cups ของเขาแล้วก็ The Sun ของเขานะ คนอื่นเนาะเขารู้สึกว่ามันแทนที่คุณไม่ได้อะแบบยิ่งไปคบก็ยิ่งหงุดหงิด เพราะว่ายิ่งคบก็ยิ่งแบบลืมไม่ได้อะเออ มันมีข้อเปรียบเทียบกันตลอดอะนะ เออ คุณเคยเป็นไหมอะเวลาที่แบบคบกับ คือยังรักแฟนเก่าอยู่ แล้วก็แบบไปเปิดใจคบกับคนอื่น แล้วสุดท้ายก็รู้สึกว่าเรารักแฟนเก่ามากกว่าอะไรประมาณเนี้ย Romance Passions Forgive and learning Make the effort เขาจะมาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังรู้สึกแบบ อยากจะไปต่อนะคะ อะไรที่ไม่เคอะไรที่ไม่เท่าเทียม อะไรที่ไม่ยุติธรรมนะคะ เขาทำมันให้ดี คุณยังมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆเลยนะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว ฉันผิด ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆนะคะ แฟนเก่าแน่นอน จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ของขวัญที่มีค่าคือการเห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอ เชื่อทุกอย่างจะดีขึ้น เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ อันนี้คือ คือตอนที่เลิกกันเนาะ รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้ หลับตาคราใดก็เห็นแต่หน้าเธออยากให้เรื่องของเราเป็นจริงเห็นไหม ตอนแรกเขาอาจจะ give up เขาอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ใช่คู่กันหรอก แล้วก็เออเลิกไปอะไรอย่างเงี้ย พอสุดท้ายต่างคนต่างฝ่ายต่างตัดกันไม่ได้นะคะ สุดท้ายก็ต้องลงเอยกันอยู่ดี <laughs> นะ มีราศีมังกรธนูนะคะ ราศีสิงห์ ราศีกุม กรกฎพิจิก โอ้โห รายราศีมากเลยวันนี้นะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้าหรือแฟนเก่านะคะ แอดไลน์มาปรึกษาบาร์บี้ได้นะคะ ปรึกษาฟรีเบื้องต้นที่ไลน์แอดบาร์บี้ชิสาที่บาร์บี้ปักหมุดนะคะ ลองมาปรึกษาฟรีกันก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เปิดไพ่นะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย